โอเค สวัสดีครับ
เพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีนะฮะ เสียงน่าจะชัดเจนอยู่นะฮะ ได้ยินอยู่นะครับ
อันนี้นะครับจะมาบอกว่า ตอนนี้นะครับกำลังทำงานตู้ไฟของน้องสาวท่านหนึ่งนะครับ ในกลุ่มเราเนี่ยแหละนะฮะก็ส่งมาให้ทำเมื่อวานนะครับ วันนี้นะครับมันก็เป็นจังหวะที่ จะปริ้นนะครับ ในส่วนของชิ้นหน้านะครับ ทีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตน้องก่อนเนาะอันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่ง งานตัวนี้นะครับ ให้เป็นความรู้ต่อไปนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ มีผลกับ มือใหม่ที่ทำนะครับ บางทีเอาไฟล์มาพิมพ์เลยเนี่ย นะฮะ สีดำเนี่ยเป็นสีที่มีปัญหามากๆเลย เพราะว่าบางที ทำจากไฟล์คนละตัวนะครับ บางทีทำจากงานโปรแกรมคนละโปรแกรมออกมาปุ๊บ ส่วนที่เราทำมันอาจจะดำส่วนที่เขาทำมันอาจจะเทา หรือส่วนที่เราทำมันเป็นสีเทา ส่วนที่เขาทำเนี่ยมันดำอยู่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ ใครดูก็ได้ไปนะครับ ใครมีวิธีที่ทำอยู่แล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่า <laughs> นะฮะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนะสำหรับหน้าจอนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ คืองานที่เรากำลังจะทำกันในวันนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวขยายให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ อันนี้คืออะไรวะ เว็บอ๋อโอเคกลับมาอย่างนี้ก่อนนะฮะตัวนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะก็ใครที่ทำวิธีนี้นะครับนะ ต้องดูหลังจากนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็จะทราบนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ คือตัวไฟล์งานนะครับที่ เราจะเอามาใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะพอเป็นตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้เวลาที่ ผมจะทำเพื่อที่จะปริ้นนะครับ ผมจะ Copy แล้วก็วางมันไปใน Photoshop นะครับ วางมันไปใน Photoshop ทีนี้ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นไซต์งานจริงนะครับนะในการที่เราจะทำตัวกรอบนะครับ ที่เป็นขอบของกล่องไฟเนี่ยก็คือ ป๊อปจะทำอย่างนี้ครับ จะทำอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยว Copy มาให้ดูก่อนอันนึงนะครับ Copy 1อันนะครับ1อันก่อนนะฮะเสร็จปุ๊บนะครับ จะ ลากสี่เหลี่ยมนะครับ1เส้นนะครับ นะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมครับอาจจะให้มันเป็นสี สีเหลืองแล้วกันนะครับ อันนี้ไฟล์งานตัวนี้นะครับ เป็น Photoshop นะฮะเป็นตัว Photoshop นะครับ ให้อยู่งี้เดี๋ยวรูดหมดเลย รูดหมดเลยนะครับ รูดหมดเลยปุ๊บ เสร็จปุ๊บนะฮะก็เดี๋ยวตัดมันก่อน นะครับ ตัดปึ้งนะฮะตัดแล้วนะครับ ทีหนึ่งตัดทุกเส้นเลยนะครับ เพราะว่าการตัดทุกเส้นแบบนี้นะครับ เส้นที่เขาแมสไว้นะฮะหรือว่าเส้นผ่าที่มันถูกซ่อนไว้เนี่ย มันจะกลายเป็น เส้นผ่านนอกสุดเลยนะครับอันนี้พอกด พอได้อย่างนี้ตัดปุ๊บนะฮะลองสังเกตดูนะฮะคือเราจะได้ขอบนี้ออกมาเห็นไหมฮะ ได้ขอบนี้ออกมานะครับ พอได้ขอบนี้ออกมาปุ๊บไอ้ขอบนี้แหละ จะเอาไปทำขอบตู้ไฟนะครับ นะ โอเค นะครับ มันจะได้ขอบตู้ไฟนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยว release ผ่านมันทิ้งก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ลบเราจะได้อันนี้ออกมานะครับ อันนี้เนี่ยแหละครับ ที่จะไปทำขอบของตู้ไฟนะครับนะผมใส่ขอบเลย นะครับ ที่ stroke นะครับ stroke อยู่ที่ 30 นะครับ ให้มันกินนอกนะครับ แบบนี้นะฮะนี่คือ stroke นะครับ แล้วก็ไปที่ Object นะครับ Expand นะครับ พอ expand ออกมาปุ๊บเนี่ย เราจะได้เส้นออกมา 3 เส้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยฮะเราจะได้เส้น 3 เส้นออกมาแบบนี้เห็นไหมฮะ เส้นนี้ นะครับ ungroup ก่อนนะครับ เส้นนี้นะครับ มันจะได้เส้นขอบ นะครับ เส้นในเนี่ย ดูนะ อันนี้คือเส้นในนะครับเดี๋ยวผมทำให้มันแบบ โปร่งแสงนิดนึงเห็นไหมฮะเนี่ยนะฮะจากสีเหลืองเมื่อกี้นะครับ สีเหลืองตัวนี้นะครับ คือเส้นขอบ นะครับ ที่เราจะมาทำตู้ไฟนะฮะสีดำเนี่ยข้างล่างเนี่ย เราจะได้อะคริลิกออกมานะครับ ทีนี้ ก่อนจะไปตรงนั้นนะครับสำหรับที่ท่านที่จะทำตัวตู้ไฟนะ Copy มาอีกอันหนึ่งครับ แล้วก็รวมมันก่อนนะฮะอันนี้นะครับ เดี๋ยวให้สีน้ำเงินไว้ นะครับ ให้สีน้ำเงินไว้ อันนี้คือตัวพื้นหลังนะครับ อันนี้นะฮะด้านนี้นะฮะที่ป๊อปคลิกเนี่ยนะฮะตัวนี้นะฮะ เป็นตัวพื้นหลังนะครับ ของไฟหน้าเดียวนะ อันนี้จะเป็นพื้นหลังนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน เราเขียนไว้ก่อนก็ได้นะครับ นิดนึง ว่า เป็น BG แล้วกันนะbackground นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไม่งงนะครับ ไว้ตรงกลางมาเลยตรงนี้นะฮะ อันนี้คือ BG นะฮะ ทีนี้ ไอ้ส่วนของอะคริลิกตัวนี้ครับ เนี่ยสีดำเนี่ยคืออะคริลิกนะครับ พอเรา expand มันออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้เส้นนี้ จะสังเกตเห็นว่านะครับ สีเหลืองเนี่ยคือเส้นขอบมันจะอมอยู่แล้วเห็นไหมฮะมันจะอมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะคริลิกตรงนี้ใส่ได้นะครับนะ เราจะเอาอะคริลิกตัวนี้ครับนี่ตัวที่เป็นอะคริลิกนะครับ อันนี้เดี๋ยวใส่สีดำไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือเส้นขอบนะครับ นะ นี่นะฮะเดี๋ยวให้มันทับไว้อย่างนี้นะฮะขอบหน้านะครับกับ background นะครับมันจะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับอันเนี้ยจะเป็นอะคริลิกแล้วนะฮะจะเป็นอะคริลิกแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นอะคริลิกแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้แหละครับเพื่อนๆที่จะเอาไปทำเอาไปตัดนะครับเอาไปตัดเพื่อที่จะเอามาใส่กล่องไฟคือตัวนี้นะครับตัวนี้นะเอามาตัดใส่กล่องไฟแล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นส่วนของงานพิมพ์เพราะฉะนั้นนะครับผมจะเอาตัวนี้นะครับสีดำตัวนี้นะครับไว้ข้างหลัง นะครับ Shift Control นะครับแล้วก็ตัวอะไรเนี่ยซอโซ่วอลแหวนเนี่ยประมาณนี้นะฮะเอาไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็มาจัดให้มันอยู่ตรงกลาง นะครับอยู่งี้ มันจะอยู่อย่างนี้ละเนี่ยนะฮะ พอ arrange มาปุ๊บมันอยู่ตรงกลางเสร็จปุ๊บนะฮะ เรียบร้อยตัวนี้แต่ผมไม่เอาตัวนี้เพราะตัวนี้เมื่อกี้ผมตัดไปถูกป่ะ ผมจะเอา master มันนะฮะก็คือตัวนี้ ผมจะเอาตัว master มานะฮะตัวนี้นะฮะcopy มานะครับ แล้วก็พอรวบเสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ชิดซ้ายขวานะครับและอันนี้ชิดบนล่างนะครับให้มันอยู่ center เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะเห็นเลยนะฮะคือตัวไฟล์ master เนี่ยนะฮะขอบมันไม่มีสีเทามันจะมีสีเทาแค่ส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะปิดก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะปิดก่อน นะครับ อันนี้นะฮะจะ บังสีไว้ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ สมมุตินะครับผมบังตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับตรงเนี้ยถ้าดูใน AI เนี่ยนะฮะ ดูใน AI นะมันจะดำหมดเลย เห็นไหมสีมันจะเป็นสีเดียวกันนะครับสีดำนะครับแต่นะครับเวลาที่ป๊อปจะเอามาทำเป็น Photoshop เนี่ยนะฮะเพื่อที่จะให้มันไม่เสียไซส์เนี่ยก็จะ Copy หมดเลยแล้วก็กด Ctrl C 1ทีนะครับแล้วไปหน้า Photoshop เลยนะครับ อย่างนี้ ไฟล์พอมาหน้า Photoshop นะครับกดไฟล์ New นะครับ New นะ กดโอเค1ทีแล้วก็ Ctrl V นะครับ นี่มาละในหน้าของ Photoshop นะครับมันจะง่ายๆแบบนี้แหละผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับขอโทษทีนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆดู เห็นตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่นะฮะเห็นตรงนี้ไหมครับ อุ้ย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 โทษโทษโทษไปย่อผิดหน้านะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะเห็นตรงนี้ไหมฮะเนี่ยนะครับส่วนตรงนี้แหละนะครับที่เราบังเมื่อกี้เนี้ยมันจะมีเทามั่งดำมั่งซึ่งถ้าเป็นงานอื่นนะถ้าเป็นในเรื่องของรูปภาพเนี่ยมันก็จะเห็นชัดกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่ เรา จะแก้ไขนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับมันเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มันถึงแล้วนะฮะ มันถึงส่วนที่จะแก้ไขแล้วนะฮะตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับใครที่ดูจะทำวิธีนี้ก็ได้ใครที่ไม่ได้ดูก็ไม่ต้องทำก็ได้แล้วแต่นะครับอ่ะโอเคนะครับไปพร้อมกันนะครับ เราเข้าไปที่ในเมนูของ Photoshop นะครับเมื่อกี้เรา pass มันมาใน part ของ Photoshop แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับนะ อ่ะโอไปย่อหน้าจอนี้อีกแล้ว นะครับ เรากดเข้าไปที่ฟิลเตอร์นะครับเดี๋ยวก่อนนะฮะตรงมุมขวานี่นะฮะนี่มุมนี้นะครับมุมขวานี่นะครับ Vector Smart Object เนี่ย เราคลิกขวาก่อน นะครับคลิกขวาก่อนนะครับแล้วเราก็ Raster Size มันให้มันเป็นไฟล์ภาพก่อนนะครับนิดนึงนะครับอันนี้นะฮะอ่ะพอเสร็จปุ๊บนะครับเราเข้าไปที่ฟิลเตอร์ เอ้ยไม่ใช่ฟิลเตอร์เว้ย เข้าไปที่ select นะครับนะข้างบนนี้เห็นไหมฮะ select นะฮะ แล้วเข้าไปที่ color range นะครับตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป1ทีนะครับมันจะมีหน้านี้ขึ้นมานะฮะสำหรับหน้านี้นะครับ สำหรับหน้านี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีตัวดูดสีอยู่อันนึงเนี่ยที่ผมวนๆอยู่ทางขวาเนี่ยเห็นไหมฮะ ไอ้ที่เราดูดสีเนี่ยเราจะดูดตรงส่วนที่ด่างครับตรงนี้ สีเทานี่นะฮะเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ สีเทา คือส่วนที่มันด่างๆตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ เราคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับ คลิกซ้ายนะครับมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับคลิกหนึ่งที แล้วเราก็กดโอเคครับ มันจะขึ้น selection มาในส่วนของสีที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาทั้งหมดเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมขึ้นมารอบงานเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮะมันจะขึ้นมาทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ นี่คือการเลือกส่วนที่เป็นส่วนที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาสีเทานะฮะพอเสร็จปุ๊บนะครับ เรากด Ctrl แล้วก็ L หนึ่งครั้งนะครับมันจะขึ้นเลเวลขึ้นมาการปรับเลเวลเนี่ยคือมันคือการปรับเลเวลของสีนะครับคราวนี้วิธีการปรับนะครับถ้าจะให้มันดำหมดนะครับตรงจุดตรงกลางตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เรากดคลิกซ้ายค้างไว้แล้วเราเลื่อนมาขวาสุด แล้วสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นไหมฮะถ้ามันไปทางซ้ายเนี่ยมันจะขาวขึ้นถ้ามันมาทางขวาเนี่ยมันจะดำ นะฮะ เราเลื่อนมาขวาสุดเลยนะครับแล้วกดโอเคนะครับแล้วดูผลลัพธ์นะฮะ เห็นไหมครับ มันดำเท่ากันหมดแล้วตอนนี้นะครับอันนี้ใน part ของการพิมพ์นะครับพอไปจิ้มค่าสี CMYK ด้านขวาดูอ่ะจะเห็นว่ามันมีสีอยู่ในทุกค่าสีเลยไม่ว่าจะ C M Y นะครับแต่ว่าถ้าเราใส่ดำไปใน AI เนี่ยไปใน Illust เนี่ยนะฮะ เราใส่ดำไปใน Illust อย่างเดียวดำร้อยมันจะออกเป็นสีเทานะครับตอนพิมพ์อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ การปรับสีแบบนี้ต้องควรที่จะต้องทำทุกครั้งในกรณีที่มันมีสีดำนะครับอยู่ที่หน้าตู้ทีนี้พอมันเป็น selection อยู่นะครับเราก็กด Magic Wand นะฮะทางด้านซ้ายตรงนี้อาจจะขยายจอให้นะครับปุ๊บ นะฮะแล้วก็คลิกไปตรงพื้นที่ว่าง หนึ่งทีนะครับเท่านี้ครับ ดูผลลัพธ์ใหม่ตรงส่วนตรงนี้ ดำปีเลย คือเท่ากันหมดเลยนะฮะคราวนี้พอพิมพ์ออกมาปุ๊บเนี่ยพอดีกล้องอ่ะมันอยู่ที่กล้องเนี่ยมันอยู่ที่คอมนะครับผมจะพาไปดูนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอพิมพ์ออกมาเนี่ยมันจะดำเท่ากันหมดเลยเป๊ะเลยนะครับถ้าเป็นเครื่องจีนนะครับมันจะเห็นชัดมากนะครับมันจะเห็นผลลัพธ์ชัดมากเพราะว่าบางทีมันถมหมึกได้ไม่เท่ากันนะครับอันนี้นะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่นู้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปลงใต้คลิปนี้ไว้ให้แล้วกันนะฮะอ่ะเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ มันก็จะออกมาได้แบบนี้แล้วทีนี้เราจะทำอะไรอ่ะเราก็ pattern รวมร่างไปแล้วก็ปรับโหมด CMYK แล้วเราก็เอาไปพิมพ์ก็แค่นั้นเองนะฮะก็เสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับทีนี้ ถ้านะครับใครที่ยังไม่เคยลองทำนะครับลองทำเล่นๆดูก่อนละกันนะครับนะถ้าเกิดว่าพื้นเนี่ยมันไม่เท่ากันมันเอ้ยเดี๋ยวมันเป็นสีเทามั่งเดี๋ยวมันเป็นสีดำมั่งพอพิมพ์ออกมากระดำกระด่างลองใช้วิธีนี้นะครับเพื่อที่จะปรับส่วนสีดำเนี่ยให้มันดำทั้งหมดนะครับนะอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มาบอกกันประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามีงานที่จะทำอยู่ตัวนี้นะครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะฮะวันนี้ลองโปรแกรมนิดนึงด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณนะที่เข้ามาดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาลงในกลุ่มนั่นแหละนะครับอ่ะกลุ่มนะครับตอนนี้นะครับอีก100กว่าคนนะครับครบหมื่นแล้วนะฮะประมาณหมื่นไม่ครบหรอกเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ไปซนกดไม่ต้องตอบคำถามอยู่ช่วงหนึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าเข้ามาใหม่ก็ตอบคำถามแล้วนะฮะก็เดี๋ยวสกรีนคนกันต่อไปก็ว่ากันไปนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับโควิด PM 2.5 นะครับแล้วก็ขอให้งานเยอะๆด้วยนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายคัดแล้วครับคัดคัดคัด